สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล พรหมสวัสดิ์ วันนี้ก็ตรงกับเดือนพฤษภาคม วันนี้ผมเดินทางมารีวิวขายที่ดิน นะครับ อยู่ที่ตำบลกังแอน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ นะครับ ที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่หนึ่งไร่ หนึ่งงานห้าสิบตารางวา ขายยกแปลง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท โอ้ ราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ ก็เนี่ยห่างจากถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้า แล้วก็มีประปา นะครับ เอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับ ห่างจากถนนนี่เลยครับ คอนกรีตเสริมเหล็กไปประมาณสัก ยี่สิบ เมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงนี้นะครับ อ่าซึ่งก็ถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะมีการก่อสร้าง ถนนลาดยางเร็วๆนี้นะครับนี่ครับเครื่องหมายของการที่จะ มาก่อสร้างนะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับ มาทำสัญลักษณ์ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ นะครับเร็วๆนี้เลยนะครับ จะมีการก่อสร้างถนน นะครับลาดยางเส้นนี้นะครับ นี่ก็คือโอ้เป็นที่ดินสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ท่านได้ชมพื้นที่จริงนะครับ นี่ครับห่างจากถนนคอนกรีตเสริมเหล็กมาประมาณ ยี่สิบ เมตร โอ้ก็มาถึงที่ดินแปลงนี้เลยนะครับ เนี่ยครับไฟฟ้า <laughs> โอ้หลักฐานนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้เร็วๆนี้ นะครับ ก็จะมีการก่อสร้างเกี่ยวกับถนนลาดยางนะครับ อ่าซึ่งก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยนะครับเนี่ย มีรั้วโอ้โห เต็มพิกัดเลยนะครับ มีรั้วเรียบร้อยนะครับ หน้ากว้างนี่วันนี้เอาตลับเมตรมาด้วยครับ มาวัดพื้นที่จริง นะครับ หน้ากว้าง แปดสิบ เมตร โอ้โหครับอลังการงานสร้างเกือบร้อยเมตรเลยนะครับ เนี่ยพื้นที่ด้านหน้านะครับตรงนี้ แล้วก็ราคาขายเนี่ยขายยกแปลงนะครับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ราคาเนี่ยต่อรองได้นะครับ เป็นที่ดินแปลงนี้เนี่ยถมเรียบร้อยครับเนี่ยให้ดูเลยครับโอ้อลังการงานสร้างเสียเหลือเกิน นะครับ เป็นที่ดินหน้ากว้าง แปดสิบ เมตร นะครับ แล้วก็ถมให้เรียบร้อยครับโอ้ซื้อไปเนี่ยเหมาะที่จะทำเป็นบ้านสวนครับเนี่ยอยู่ในชุมชนเลยนะครับ มีไฟฟ้ามีประปาเอกสารหลักฐานเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับ นี่คือบริบทพื้นที่นะครับของจริงเลยนะครับ แล้วก็มีตอนนี้ก็มีการปลูกหญ้านะครับเอาไว้ให้กับวัวเนี่ยครับ <laughs> เจ้าของที่ดินก็นะครับมาเลี้ยงวัวไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ปลูกหญ้านะครับ โอ้ถือว่าในนะครับสถานที่ตรงนี้เนี่ยครับ ถือว่าชุ่มฉ่ำเหลือเกินนะครับ เนี่ย ดูจากสภาพพื้นที่แล้วนี่ นะครับ ก็ถือว่านะครับ เกี่ยวกับพื้นที่เนี่ย นะครับน่าสนใจ ปลูกอะไรก็ขึ้นครับ <laughs> แล้วก็บริเวณรอบๆนี่ก็จะเป็นบ้านเรือนนะครับของผู้คนที่มาอยู่ นะครับพักอาศัยอยู่ในชุมชนเลยนะครับ ซึ่งก็เพิ่งเปิดราคาขายเมื่อเช้านี้เองครับ <laughs> นะขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของ นะครับที่ดินและก็ทีมงานนะครับที่ติดต่อให้ผมกับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิวนะครับ เป็นที่ดินแปลงสวยมากๆนะครับสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลกังแอน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ นะครับจับพิกัดทาง จี พี เอส เลยนะครับความใกล้ไกล นะครับออกจากตลาดนะครับตลาดอำเภอปราสาทเลยครับ มาเนี่ยประมาณห้ากิโลเมตรเท่านั้นเองครับโอ้โหขับรถประมาณสักสิบนาทีก็ มาถึง นะครับเนี่ยราคานี่โอ้ นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานห้าสิบตารางวานี่ถือว่าโอ้โหอลังการงานสร้าง นะครับขาย เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับขายยกแปลง หรือว่าท่านไม่สะดวกนะครับที่จะซื้อยกแปลง นะครับเอาแบบตรงๆเลยนะครับว่าเงินไม่ถึง <laughs> แต่อยากได้อะโอ้ครับได้ครับ เจ้าของบอกว่าแบ่งขายครับครึ่งหนึ่งครับโอ้โหครับ ครึ่งหนึ่งก็โอ้โหนะครับสามแสนกว่าบาท นะครับสามแสนกว่าบาทนี่ โอ้ครับได้เนื้อที่เกือบหนึ่งไร่เลยนะครับ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้เลยนะครับสี่เหลี่ยมพื้นผ้าหน้ากว้างแปดสิบเมตร นะครับถ้าแบ่งไปเนี่ยก็ได้ได้ละฝั่งละสี่สิบเมตรนะครับชัดเจนแม่นยำนะครับ โอ้ถือว่าเป็นที่ดินแปลงสวยมากๆนะครับถมให้เรียบร้อย ถ้าท่านซื้อแล้วนี่นะครับไม่ต้องถมครับมาก็สร้างบ้านได้เลยครับมีไฟฟ้ามีประปาเอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับราคาขายถือว่าเหมาะสมมากๆนะครับด้านหน้านี่รั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยนะครับเนี่ยบ้านเรือนพืชพรับเต็มไปหมดเลยนะครับ สนจิตสนใจก็ติดต่อมาครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามของทุกท่าน วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ